เมื่อวานแม่ป้อนเน็ตการ์ดตัวเล็กแล้วนะพี่วัวแม่ป้อนแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะเน็ตการ์ดเมื่อวานแล้วก็จ่อยด้วยแล้วก็ตัวน้อยด้วยนะ4ตัวเมื่อวานป้อนเน็ตการ์ดเรียบร้อยนะลูกจะได้ไม่มีเห็บหมัดไม่เป็นพยาธิหัวใจจากยุงด้วยนะไม่เป็นขี้เรื้อนด้วยกินข้าวลูกกินข้าว กินข้าวลูก กินข้าวพี่วัวกินข้าวลูก กินเลยลูกกินเลยลูก ตารักแม่เปล่า แม่ก็รักหนูลูก เดี๋ยวแม่ไปให้ข้าวหมาที่วัดยานก่อนนะไปเติมน้ำให้หมาทั้งถนนเลยเดี๋ยวแม่เอาบุญมาฝากพวกหนูนะอยู่ดีมีสุขนะลูกให้ปลอดภัยทุกตัวนะ กินข้าวซะลูก ไงลูกคิดถึงแม่ป่ะ ยังไงลูกจอย เอ้ยลังลูกลังจำผิด พ่อน้ำตาลเอาขนมแม่ให้แม่ให้จุ้ยจุ้ย ลูกเอาขนมลูกแม่ให้ลูก เอาป่ะเอาขนมป่ะ ลังแม่ให้ ลูก ลูกบิดขี้เกียจแม่ให้ขนมเอาป่ะคะ เอาไหมคะ ดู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 พ่อน้ำตาลดูทำหน้าจิดูพ่อน้ำตาลน่ารักป่ะจุ้ยจุ้ย <laughs> แม่ให้เร็วๆแม่จะไปแล้วเร็วๆ เร็วแม่มีธุระลูก เอาป่ะคะ เอาไหมคะ เอาป่ะดูดูดูบิดขี้เกียจดูบิดขี้เกียจ ไหนไหน แม่ให้ลูกแม่ให้หนูค่ะ แม่ให้หนูอันนึงค่ะ อายุอายุดูดูดูแม่ให้ แม่ให้ลูก แม่ให้ลูกเอ้ยเอ้ย จุยจุยจุย จุยจุยจุยนี่พ่อน้ำตาลนี่นะนี่พ่อน้ำตาลนี่นะจุยจุย จุยจุย กินขนมนะลูกแม่ไปแล้วลูก กินเร็วๆลูกกินเร็วๆกินเร็วๆลูก ตาลกินเร็วๆลูก กินเลยลูกตัวเล็กตัวน้อยกินเลยลูกด่างกินเร็วๆเร็วๆกินเร็วๆลูกกินเร็วๆกินเร็วๆกินเร็วๆลูกเร็วๆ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  หิวน้ำอ่ะ เดี๋ยวนะหยิบให้ โอ้ดูห้องเละหมดเลยลูก ดูดิดูดิสภาพดูสภาพสิ มากินข้าวกินข้าว กินข้าวลูก แม่เอาข้าวมาให้กินลูก มีไก่มีตับด้วย มีกระดูกอ่อนด้วย มีกล้วยน้ำว้าด้วยแม่ใส่มาให้จะได้มีประโยชน์นะกินซะลูกกินซะ โอ้ลูก เดี๋ยวแม่เก็บห้องก่อนนะ กินซะลูกกินซะ กี่โมงละ 3 ทุ่มจะครึ่งแล้ว อ่ะกินลูกกิน แม่ไปวัดยานมานะ เอาข้าวไปให้หมาจรแถววัดยานมาบุญมาฝากลูกนะ3 ตัวนะลูก เดี๋ยวกินขนมนะแม่มีขนมให้ด้วย อ่ะกินไปก่อน กินข้าวไปก่อน กี่โมงละ 4 ทุ่ม กินขนมไหมเด็กๆ กินขนมไหมเดี๋ยวต้องเช็ดตัวนะแม่เก็บห้องให้สะอาดแล้วนะคะ เก็บห้องให้สะอาดแล้ว ภาชนะ เช็ดเรียบร้อยแล้วก็ใส่อาหารใหม่แล้วนะ น้ำนี่แม่เปลี่ยนใหม่ให้เลยแม่ล้างถังให้นะ กินขนมป่ะ น้องกินขนมป่ะ อ่ะมากินขนมเจ้าขนมคะคนท้องอ่ะ ตัวเล็กอ่ะปีสองคะ พาไปกินขนมป่ะ แม่ปูผ้าให้แล้วนะ เหนื่อย ตัวเล็กอ่ะคนท้องอ่ะโอ้ยช้าๆสิลูกอ่ะบีสองอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวกินอย่างกรอบแล้วนะเดี๋ยวแม่จะกลับแล้ว พรุ่งนี้แม่ต้องตื่นตี 5ลูก ทำงานแต่เช้าเลย อ่ะ โอ้ย อ่ะ ให้คนท้องอ่ะอย่างกรอบ เอาตัวเล็กเอาตัวเล็กอ่ะอ่ะ อ่ะปีสองอ่ะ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  อ่ะนอนกินแล้วลูกอ่ะเอาตัวเล็กจะเอาอีกเหรอคะ คนท้องอ่ะอ่ะแม่ให้อ่ะอ่ะอ่ะบีสองอ่ะลูกอ่ะ คนละ2 แท่งอ่ะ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 ไป อ่ะอันนี้ของบีสองเขา อ่ะของบีสองเขา พอแล้วคนละ2 แท่งพอแล้วไปนอนไปลูกไป นอนนอนแล้วนะคะบีสองคนท้องตัวเล็กเนี่ยอาหารไว้สำหรับพรุ่งนี้ น้ำสะอาดแล้วของเล่นแม่ ล้างให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นอนซะลูกฝันดีนะลูก 4 ทุ่มแล้วลูก ห้องสะอาดหมดแล้วนะคะ แม่เก็บกวาดล้างพื้นเรียบร้อยละเปลี่ยนน้ำให้ใหม่หมดละ นอนดีๆลูก Good night นะลูก Good night นะคะตัวเล็กมีสองคนท้อง แม่เช็ดตัวให้แล้วนะ ที่แม่เช็ดตัวให้แล้วนะลูก ไปแล้วนะลูกพาคุ้มครองนะคะนี่อาหารเต็มๆนะคะ เนี่ยอาหารเต็มๆน้ำสะอาดอยู่นี่นะคะ เนี่ยน้ำสะอาดอยู่เนี่ย นอนนะลูกฝันดีนะลูก Good night ลูก 4 ทุ่มกว่าแล้วแม่ไปแล้วนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูก